งานเข้าแล้ว คนเสื้อแดงเชียงใหม่ สุดทน ไล่ตะเพิดจตุพรลาออกประธานนปช คนเสื้อแดงเชียงใหม่แถลงจุดยืนไล่จตุพรประธานนปช ซัด แปรพรรค ช่วยบุญเลิศ หาเสียงนายกอบจ ชี้อย่าให้ความเป็นเพื่อน อยู่เหนืออุดมการณ์ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ข้างโรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดเชียงใหม่นำโดย นายวิชิตตามูลหรือดาบชิดเสื้อแดงผู้ประสานงานกลุ่มนปช สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ นายสว่างวงวิลาศหรือลุงแก้ว เสื้อแดงฝางแกนนำนปช โซนเหนือจังหวัดเชียงใหม่ และนางมนัสพรวิเชียรหรือติ๋มแม่โจ้ แกนนำนปชเชียงใหม่ ได้ร่วมกันแถลงข่าว ประกาศจุดยืนของคนเสื้อแดงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อสื่อมวลชน สำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากในช่วงที่ผ่านมาระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏภาพของนายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช ลงพื้นที่ช่วยนายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ ผู้รับสมัครเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่ จากกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม หาเสียงแต่กลับไม่ปรากฏภาพนายจตุพร ไปช่วยนายพิชัย เลิศพงษ์อดิศรผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่ ในนามเพื่อไทยหาเสียงแต่อย่างใด จนทำให้เกิดกระแสคำถามจากสังคมว่า นปชเชียงใหม่ หรือกลุ่มคนเสื้อแดงเชียงใหม่ มีการเปลี่ยนขั้วการเมืองแล้วหรือไม่ โดยนายสว่างวงวิลาศแกนนำนปชโซนเหนือจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวว่า ในวันนี้ที่ได้ออกมาแถลงข่าวเพื่ออยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องเสื้อแดง และประชาชนทั่วประเทศว่า กลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปชเชียงใหม่ ยังคงมีจุดยืนเคียงข้างประชาธิปไตย ไม่ย้ายขั้วไปไหน ยังคงต่อต้านอำนาจเผด็จการรัฐประหาร ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สำหรับภาพที่นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปชไปช่วยนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ หาเสียง แต่กลับไม่มาช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงนั้น จนทำให้เกิดคำถามอย่างมากมาย ทั้งจากพี่น้องเสื้อแดงและประชาชน ส่วนที่นายจตุพรระบุสาเหตุมาช่วยนายบุญเลิศหาเสียงเพราะเป็นเพื่อนกัน และกล่าวโจมตีพรรคเพื่อไทย ทอดทิ้งนายบุญเลิศ ไม่ช่วยเหลือเมื่อครั้งถูกดำเนินคดี ในการรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นต้องชี้แจงว่ากลุ่มคนเสื้อแดงถูกดำเนินคดีและต่อสู้ทางกฎหมายด้วยตัวคนเดียวเช่นกันไม่เคยร้องขอให้พรรคเพื่อไทยมาช่วยเพราะเราต่อสู้ด้วยอุดมการณ์อยากจะให้นายจตุพรหยุดพฤติกรรมดังกล่าวหรือพิจารณาตนเองลาออกจากการเป็นประธานนปช.ไปดีกว่า เป็นแบบนี้ ด้านนายวิชิตตามูลได้กล่าวว่าด้วยความเคารพนายจตุพรที่ร่วมต่อสู้ทางอุดมการณ์กันมาสิบกว่าปีถือได้ว่าเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาแต่มาถึงวินาทีนี้การกระทำของนายจตุพรถือว่าเกินไปสำหรับความรู้สึกของพี่น้องเสื้อแดงเชียงใหม่ นายจตุพรอยู่ที่กรุงเทพอยู่ทางใต้คงจะไม่รู้เรื่องสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มากนัก เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนเสื้อแดงเชียงใหม่อีกส่วนเป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้ทางคนเสื้อแดงมีแนวทางใกล้เคียงกันคือพรรคเพื่อไทยแต่สิ่งที่นายจตุพรพูดมาทั้งเรื่องบุญคุณส่วนตัวเรื่องของความเป็นเพื่อนที่พูดมานายจตุพรพูดไม่ผิดแต่ไม่ได้ถูกทั้งหมดเพราะมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่นายจตุพรมองไม่เห็นหรือไม่ได้มอง เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาชาวเชียงใหม่มีความชอกช้ำใจเนื่องจากชัดเจนว่าไม่มีใครเอาพรรคพลังประชารัฐแต่มีคนบางกลุ่มไปสนับสนุนทำให้พรรคพลังประชารัฐได้คะแนนจากจังหวัดเชียงใหม่ไป สองแสน กว่าคะแนนทำให้ได้สสบัญชีรายชื่อ สามถึงสี่ คนจึงทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สืบทอดอำนาจจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงอยากให้คุณจตุพรทบทวนตัวเองในการเป็นประธานนปช.ถ้ายังมีการกระทำแบบนี้ก็ควรลาออกไป นายวิชิตกล่าว งานนี้แตกหักประยุทธ์สามมิตรคิดหนักไปต่อหรือพอแค่นี้ สำหรับควันหลงการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาทุกอย่างดูจะเป็นปกติแต่หากจับสังเกตสีหน้าสีตาของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ หลังเสร็จสิ้นการประชุมต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด เป็นไปได้ว่าการประชุมครม.ในวันนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ข้อสังเกตถึงโครงการรถเก่าแลกรถใหม่ ที่เสนอเข้าที่ประชุมว่าอยากให้ไปพิจารณาข้อดีข้อเสียให้รอบด้านเพราะห่วงว่าจะทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์เพี้ยนไป หากดูแลเฉพาะรถยนต์รถไฟฟ้ารถยนต์ธรรมดาจะทำอย่างไร เพราะต้องไม่ลืมว่าในช่วงนี้มีมหกรรมรถยนต์ที่แต่ละค่ายต่างหมายมั่นปั้นมือจะทำยอดขายให้ได้ตามเป้าแต่มีรายงานว่าเมื่อมีข่าวเรื่องรถเก่าแลกรถใหม่เข้ามาจึงทำให้หลายคนที่ตั้งใจจะซื้อรถใหม่ต้องชะลอดูความชัดเจนของโครงการจนมีการทิ้งใบจองกันจำนวนไม่น้อย นั่นจึงเป็นเหตุผลให้สุริยะถอนเรื่องนี้ออกไปเท่ากับว่าโครงการที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ของรัฐบาลที่เข้าข่ายโครงการประชานิยมยังไม่คลอดในช่วงจังหวะนี้ ต่างจากสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ใช้นโยบายคืนภาษีรถคันแรกจนส่งผลให้บริษัทผลิตชิ้นส่วนยักษ์ใหญ่ของคนตระกูลดัง ที่มาเล่นการเมืองด้วยนั้นรายได้เติบโตสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาท มีการระบุตัวเลขการผลิตในประเทศถึงจำนวน สองจุดสี่ ล้านคัน ทว่าในทางการเมืองมองได้ว่าความไม่สมหวังเที่ยวนี้ของสุริยะอาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาตัดสินใจจะร่วมงานการเมืองกับพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐต่อหรือไม่อย่างไร เพราะสุริยะพลาดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าจากการร่วมรัฐบาล ถ้ายังจำกันได้สุริยะเคยหวังจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ตั้งแต่ช่วงฟอร์มรัฐบาลจนผ่านมาถึงการปรับครม.รอบล่าสุดหลังกลุ่มสี่กุมารที่นำโดยสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ต้องพ้นจากตำแหน่ง มีการพูดกันหนาหูว่าผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐรับปากสุริยะอย่างดิบดีว่าจะยกเก้าอี้พลังงานให้เสียทีแต่สุดท้ายชื่อของสุริยะก็ยังคงค้างเติ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมตามเดิม ประกอบกับที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวหนาหูเกิดขึ้นภายในพลังประชารัฐว่าแกนนำกลุ่มสำคัญเตรียมจะเก็บข้าวของย้ายสำมะโนครัวไปหาบ้านใหม่ปักหลักเมื่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปมาถึง หรือกลุ่มสำคัญที่ว่าจะคือกลุ่มสามมิตรที่นำโดยสุริยะ ซึ่งพลาดหวังครั้งแล้วครั้งเล่ากับการอยู่ร่วมชายคากับบิ๊กปอ โดยในที่ประชุมครม.วันนั้นซึ่งเป็นวันก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยกรณีพลเอกประยุทธ์อยู่บ้านหลวงพลเอกประยุทธ์ก็ได้พูดกลางวงประชุมแบบทีเล่นทีจริงว่าพรุ่งนี้ใครจะอยู่กับผมบ้างหรือใครจะทิ้งผมวันนี้ก็เอา ถือเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างถึงนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะบางกลุ่มในพลังประชารัฐที่พลเอกประยุทธ์อาจรู้ความคิดความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดและเมื่อผลตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญคดีบ้านหลวงออกมา เก้าต่อศูนย์ ว่าบิ๊กตู่ไม่ผิดอาจทำให้บางกลุ่มในพลังประชารัฐ ต้องทบทวนอนาคตตัวเองอีกครั้งหรือไม่ว่าควรจะอยู่หรือไปหรือจะเลือกอยู่กับใคร